สวัสดีครับ Football Bloody Hell ครับ บรรยากาศหลังจบเกมนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันหลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ ขยับขึ้นไปนิดนึงให้เห็นป้ายสนามหน่อยนะครับ เราอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆ <laughs> นะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่สนามนะครับ แล้วก็ยูไนเต็ดเอาชนะไป สองหนึ่ง สารภาพว่าแท็กติกต่างๆนะครับ หรือว่าการดูเกมโดยกว้างในสนามใครยืนอย่างไรเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าที่นั่งผมเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างจะอยู่แถวล่างสุดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นก็คือ บรรยากาศของแฟนบอลนะครับ แล้วก็จังหวะความทุ่มเทของนักเตะแต่ละคนโดยที่ที่ผมเห็นนะครับในมุมของอาจารย์ฝั่งผมพอดีคือฝั่งเกมรับนะครับ โดยเฉพาะแอรอน วานบิซาก้านะครับ การลงมาช่วยกันของราฟาเอลวาราน คาเซมิโร่ เฟร็ดนะครับ ผมรู้สึกว่าด้วยความที่โอเคซิตี้เขาเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย เกมรับของยูไนเต็ด เลยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับ การที่เทนฮากไว้ใจนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นนะครับ การมีอยู่ของลุคชอ แล้วก็ใช้ลุคชอยืนเป็นเซนเตอร์คู่กับวาราน ก็มีคำถามนะครับ มีคำถามว่า เอ๊ะ สุดท้ายแล้วลุคชอ ดีพอหรือเปล่าที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ แต่สุดท้ายชอก็ทำให้เห็นว่าเขาทำได้ดีเลย มีจังหวะที่ฮาแลนด์มาบีบไล่ press เขา แต่เขาก็นิ่งมากๆในการ แก้บอลขึ้นหน้านะครับ คาเซมิโร่ตอนนี้คือนักเตะที่เราเราขาดไม่ได้ เมื่อกี้ผมไปคุยกับแฟนบอลต่างประเทศหลายท่านเขาคือเขาก็ชื่นชมเลยว่าแบบ splendid คือยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ แรชฟอร์ดคือคือคนที่ผมค่อนข้างจะ รู้สึกประทับใจนะครับแรชฟอร์ดเนี่ยมีปัญหานะครับอาการบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกอย่างที่หลายคนทราบกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายราชีเองก็ฝืนลงเล่นต่อ ถือว่าเป็นการตัดสินใจของเทนฮากที่ก็เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยราชีเองก็ ค่อนข้างจะเป็นคนสำคัญของทีม คือถ้าไม่มีแรชฟอร์ดอาจจะไม่มีคนยิงตัดสินเกมก็ได้ สุดท้ายนะครับเทนฮากก็เลือกไม่เปลี่ยนแรชฟอร์ดออก เปลี่ยนมาเซียลที่ผมว่าอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยครับ ลงในครึ่งเวลาหลังนะครับ แล้วก็มีแอนโทนีลงมาอย่างน้อยก็ถ่างเกมคู่ต่อสู้ด้านขวาได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังเห็นว่าแรชฟอร์ดทิ้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็ยังมีทีเด็ดในจังหวะโต้กลับนะครับ แล้ว key สำคัญของเทนฮากในการเปลี่ยนอเลฮานโดร การ์นาโชลงมา คือจุดที่ผมเห็นด้วยมากๆ มีแฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ขออภัยไม่ได้รู้จักว่าเขาเป็นชาวประเทศไหน แต่ว่าผมคุยกับเขาในช่วงพักครึ่งนะครับ แล้วก็บอกผมก็บอกเขาแล้วว่าเออผมอยากเห็นการ์นาโช และคิดว่าการ์นาโชจะมาเปลี่ยนเกมได้สุดท้ายนะครับ ประตู ที่เราทำได้นะครับ ประตูชัยจากแรชฟอร์ดก็มาจากจังหวะของอเลฮานโดร การ์นาโชนะครับ ที่มีส่วนกับประตู สองต่อหนึ่งด้วยนะครับ การ์นาโชลงมาทำได้ดีมาก แล้วก็วันนี้ขอชื่นชมนักเตะทุกคนครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงแค่เกมนี้เท่านั้นนะครับ ความรู้สึกของแฟนบอลยูไนเต็ดก็คือตอนนี้คุณทำได้เก้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับ ผมไปเจอแฟนบอลอีกท่านหนึ่งวันนี้คุยกับแฟนบอลเยอะมากนะครับ ผมไปคุยกับแฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง เขาก็ พูดกับผมเลยนะครับว่าณตอนนี้เรามีโอกาสลุ้นแชมป์แล้ว นั่นหมายความว่าเกมต่อไปที่ยูไนเต็ดจะเจอกับคริสตัลพาเลซช่วงกลางสัปดาห์ แล้วเกมที่ยูไนเต็ดนั้นจะลงสนามนะครับเจอกับฟากของอาร์เซนอลนะครับในสัปดาห์หน้าถ้ายูไนเต็ดเอาชนะได้ทั้งหมด แล้วทำไมยูไนเต็ดจะเป็นแชมป์ไม่ได้ ผมถามแฟนบอลท่านนั้นไปนะครับ ถามว่าจากศูนย์ถึงสิบคุณมั่นใจเท่าไหร่ เขาบอกว่า สิบเอ็ด นะครับ มันอาจจะดูมั่นใจเกินไป มันอาจจะดูว่าเราขี้โม้เราโอ้อวด แต่ว่านี่คือความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พวกเราไม่กลัวใคร พวกเราพร้อมจะสู้ได้ทุกทีม เพราะว่าเมื่อทุกอย่างรวมเป็นหนึ่ง เมื่อทุกคนมั่นใจ เมื่อทุกอย่างมีโมเมนตัมแล้วนะครับ นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกคนรอคอย และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เราหลงรักกลับมาแล้วครับทุกคนครับ ทั้งหมดคือ Football Bloody Hell ในคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า อาจจะเป็นความรู้สึกครับ อาจจะไม่มีแท็กติกเท่าไหร่ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สุดท้าย pan ให้เห็นนะครับ ถึงบรรยากาศนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ Football Bloody Hell ครับทุกคนครับ แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ลืมไม่ได้นะครับกับรถจักรยานยนต์ Yamaha นะครับ ขอบคุณด้วยกับ Yamaha Fazzio ครับ gen ใหม่สไตล์นี้ใครสนใจนะครับรถจักรยานยนต์ที่ร้อนแรงโฉบเฉี่ยวเหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ฝาก Yamaha Fazzio ไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ ชู Yes United.